ได้มีคำสั่งกระทรวงมหาดไทย ให้ผมไปช่วยราชการที่กระทรวงมหาดไทยตั้งแต่วันที่สองพฤษภาคมก็คือในวันพรุ่งนี้ เนื่องจากที่ท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยเนี่ย ได้ออกคำสั่งเนี่ยก็เนื่องจากว่าการสอบสวนข้อเท็จจริงของกระทรวงมหาดไทยยังไม่เสร็จสิ้น เกรงว่าจะมีการใช้อิทธิพลเกิดขึ้น จึงมีคำสั่งให้ไปช่วยราชการที่กระทรวงมหาดไทยตั้งแต่วันพรุ่งนี้ ในเรื่องดังกล่าวที่เกิดขึ้นผมขอให้ชาวจังหวัดแม่ฮ่องสอน เข้มแข็ง และขอให้ทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นองค์กร เอ็น จี โอ องค์กรเอกชนไม่ว่าจะเป็นองค์กรธุรกิจ ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยได้ร่วมกัน หาข้อเท็จจริงดังกล่าวให้กระจ่าง และก็เสร็จสิ้นโดยรวดเร็ว เพื่อศักดิ์ศรีของชาวแม่ฮ่องสอนทุกคน ว่าเราไม่ใช่เมืองอย่างนั้น นะครับ และก็ ขอให้ข้าราชการทุกคน ได้ร่วมกันทำงานเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ประชาชนเหมือนเดิมต่อไป ขอบคุณครับ
กรณีที่เกิดขึ้นนี้ตอนนี้ความรู้สึกจริงๆของผู้ว่าตอนนี้เป็นไงฮะที่คุณ